มาดู เอ็ม ยู สี่เก้า ติด โอ้หน้าล้มแห่พี่น้อง ขอบคุณเสียนี้ครับ ใช้ลูกน้องวันนี้เอา แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มาลาก เบิ่งสิเฮ็ดจั่งใด แต่ผมต่อสลิงไว้แล้วมันบ่ฮอดต้นไม้ พูดพอแล้วก็ไปจกดินออกจากใต้รถ นี่ครับ พอดีลูกน้องเสียนี้มา ขอบคุณเสียนี้ครับ บ้านดอนหมวยพี่น้อง ขอบคุณที่มาช่วยเหลือกัน บอครับเอารถหน่อยมากนี่บ่ได้มาลากเลยครับผมเชื่อมาวิน วินไต่สลิงครับ เพราะว่าตัดหลักมาแล้วกระแทมันลมก็ ต้องเอารถคันนี้ดันกันแท้ เอาปักใส่เอาใส่สลิงปักกันแท้ ไว้เลยกับสิวินขึ้น ข้างหน้าบ่บ่บ่ติดปานใดครับ แต่ข้างหลังอะ ข้างหลังติดข้างหลังติด รถเสียนี่ว่าธรรมดาเลยพี่น้อง เพิ่มล้อเหล็กกันฟรีด้วย กันหลบกันฟรี ขนาด แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดนั่นนี่ เจ้าของหน้ากับนายหนา กับเจ้าของรถเพิ่น เสื้อสีแดงเจ้าของรถ นะ คิดไปพอ ดิน นี่ครับต่อสลิงไว้แล้วเดี๋ยวจะสลิงใส่ เอาสลิงใส่ไปแล้วครับ พ่อพ่อ เอาสลิงใส่ไปนี่นั่น ซีเก่ากับซีเก่าเถอะถ้าได้ล่มปานนี้ พอมีแนวขัดบ่ นี่ครับวิธีการไต่สลิง สลิงรุดแล้วปุ๊ดปลดปลดหันเลยพ่อ ปลดสลักเลยพ่อ ปลดสลิงมันตกแล้วปลดสลักเลย ขึ้นแล้วครับนี่ครับ วิธีการไต่สลิง ใส่เกียร์หนึ่งโล รถคันหนึ่งครับส้นกระแทกไป ใส่หนึ่งโลไฟอันนี้ขึ้นครับ ขอบคุณน้องทีมงานเสียนี้ครับเดี๋ยว ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวผมเอาสลิงออกกันนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้